พลังงานวันนี้นะคะบ่งบอกว่ามีใครคนหนึ่งนะคะเขาคิดถึงคุณมากค่ะเขาคิดถึงคุณจนเขาเองนะคะแทบเสียสติเลยก็ว่าได้ค่ะคนคนนั้นนะคะเขาจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะเพราะเขานะคอยแต่ครุ่นคิดคิดถึงนึกถึงเพียงคุณนะคะพลังงานของเขาคนนั้นนะคะเป็นคนที่คิดถึงคุณมากแอบส่องแอบมองแอบดูคุณอยู่เสมอนะอาจจะเป็นพลังงานของรักเก่าคนเก่าของคุณนะคะที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะอาจจะจบความสัมพันธ์กันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสิบดาบนะคะหมายถึงนะความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจบแบบเจ็บปวด จบแบบทิ้งแผลใจนะคะเป็นพลังงานของคู่รักนะที่มีประเด็นบางคนนะคะหลายท่านกำลังจะจบกับปัญหานี้นะหรือบางคนจบกันไปแล้วนะจบกันไปแบบสิ้นเชิงคนคนนั้นเขากำลังคิดถึงเรื่องของคุณค่ะเขากำลังคิดถึงคุณเขากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องของคุณค่ะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณนะทบทวนเรื่องของคุณแทบบ้าจนแทบจะนะสูญเสียสติแล้วก็นะไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วนะนะพลังงานของคนที่คิดถึงนะเหมือนพลังงานของคุณไปครอบงำเขามากๆเลยนะ เขาต้องวกวนนะทบทวน มีแต่เรื่องของคุณอยู่ในสมองของเขามีแต่เรื่องของคุณที่อยู่ในหัวของเขามันช่างเป็นเวรกรรมจริงๆเลยนะถ้าคนคนนี้เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจแบบสิบดาบมาแล้วนะตอนนี้เวลานี้นะคะผลของการกระทำของเขามันทำให้เขาวกวนแต่เรื่องคุณจนไม่สามารถเอาออกจากหัวได้เลยนะคะพลังงานของ The Sun นะตอนนี้เวลานี้คุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์มากๆคนคนนี้อาจจะอยากเข้าหานะอยากจะพูดคุยอยากจะเคลียร์ใจหรือมีสิ่งใดที่อยากจะนะพูดกับคุณณเวลานี้ตอนนี้ก็ได้นะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้ค่ะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะนะคะคนคนนี้ อาจจะนะคะแทบเสียสติจริงๆนะไม่อยู่กับร่องกระลอยจิตใจมันล่องลอยมากนะตอนนี้เวลาเนี้ยนะบางทีคิดถึงแต่เรื่องคุณจิตใจล่องลอยจนการขับรถนะคะหรือการทำอะไรที่ต้องใช้สมาธิเขานะมันหลุด มันหลุดโฟกัสนะคะพลังงานของคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนได้ค่ะชาวธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกร นี่คือนะคะลัคนาราศีนะพลังงานของคุณและเขาโดยคร่าวๆนะถ้าคุณชอบหัวข้อนี้นะคะจากหัวข้อนะห้าใบไพ่ห้าใบที่แม่หมอเปิดให้คุณเดี๋ยวเรามาดูนะคะความ เป็นตัวตนของเขาว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอ้โหเลดี้นะคะพลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะเดี๋ยวแม่หมอนะคะจะเปิดพลังงานของเขาให้กับทุกๆท่านได้รับรู้นะแล้วก็รับฟังกันเลยค่ะเขาคนนั้นเป็นใครคะคนที่คิดถึงคุณคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะแทบเสียสตินะจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยนะคะคุณคิดแต่เรื่องของคุณทั้งวี่ทั้งวันเขาเป็นใครกันค่ะ เป็นพลังงานของ Page of Cups ค่ะเฮ้ยพลังงานของคนที่สำนึกผิดค่ะ อดีตของคุณคนเก่าของคุณ คนที่เคยมีประเด็นกับคุณค่ะ คนที่เคยสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณนะคะเขารู้สึกสำนึกผิดค่ะ เขามีเรื่องที่อยากจะสารภาพกับคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณอายุห่างกับคุณมากๆก็ได้นะ หรือถ้าเขาอายุมากกว่าคุณอายุเท่ากันกับคุณนะคะเขาคนนี้ก็มีความเป็นเด็กมากๆ อาจจะมีนิสัยใจคอที่เป็นเด็กหรือมีความหน้าอ่อนเหมือนเด็กก็ได้นะคะอืมนะคะคนคนนี้นะ จากคนใจใหญ่ เออ จากคนที่ไม่ยอมใคร กลายเป็นคนที่ต้องการโอกาสจากคุณนะ กลายเป็นคนที่ต้องการที่สารภาพ สารภาพบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขามีคำพูดค่ะ เขาน่าจะครุ่นคิดถึงเรื่องคำพูดของเขา การสำนึกผิด การสำนึกบาป การสารภาพ เขานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็ได้นะ คนคนนี้เขายังถือถ้วยนะ เขายังถือความในใจที่อยากจะสารภาพอยากที่จะบอกกับคุณนะคะ เขายังถือคุณเอาไว้นะ ความรู้สึกที่มีคุณคำสารภาพนะคะ คำพูดบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้พูดกับคุณนะคะ แล้วคนคนนี้มองว่าอาจจะนะ อาจจะยังนะ อาจจะยังไม่กล้านะนะ ตอนนี้เวลานี้นะ มีความปรารถนาคุณคิดคิดถึงคุณค่ะนะคะ มีความปรารถนาที่จะได้เคลียร์ใจกับคุณนะ มันสร้างความวิตกกังวลกับเขานะ คนคนนี้เขาครุ่นคิดนะ เกี่ยวกับคำพูดบางอย่างบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาต้องการที่จะมาสารภาพกับคุณค่ะ คุณคิดมากอะนะจนทำให้เขารู้สึกว่านะเขาจะน่าจะจิตใจตอนนี้ค่อนข้างที่จะนะ ไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะ ถ้าปล่อยไปแบบนี้ถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณนะ คนคนนี้อาจจะเสียสติไปเลยก็ได้นะคะโอ้ดูเหมือนเป็นคนที่แบบ อืมนะคะคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้นะคะ พลังงานของ Wheel of Fortune ค่ะ คนคนนี้เป็นรักเก่าคนเก่าของคุณจริงๆด้วยค่ะ เป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากหวนกลับมานะคะ เพื่อที่จะเคลียร์ใจกับคุณ เพื่อที่จะได้พูดกับคุณ ถ้าเขาไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่านะคะ เขา น่าจะเป็นคนปกติไม่ได้แล้วประมาณนี้นะคะ เขาอาการหนักนะ ค่อนข้างที่อาการหนักนะคะ ถ้าเขาเคยทำความผิดกับคุณ นะเคยทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจเพราะมีพลังงานของสิบดาบ เขาก็น่าจะนะคะอยากจะสารภาพผิดกับคุณนะอยากที่จะเข้ามาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจกับคุณก็ได้ค่ะ พลังงานของรักเก่าคนเก่านะคะอยากหวนกลับมานะคะวงล้อแห่งโชคชะตา อาจจะหมุนวนให้คุณกับเขานะได้กลับมาพบมาเจอกันก็ได้นะถ้าพลังงานไพ่สองใบแรกเชื่อมกันนะคะหนึ่งเด็กถ้วยกับ Wheel of Fortune คนคนนี้มีความในใจนะคะ ที่อยากจะพูดกับคุยกับคุณเขาคิดว่าถ้าเขาได้พูดสิ่งนี้กับคุณเขาจะสบายใจมากขึ้นนะ เหมือนสติของเขาความรู้สึกของเขาตอนนี้มันไปทุ่มอยู่ที่คุณทั้งหมดเลยนะคะมันเป็นแก้วที่เขาถือเอาไว้เป็นคุณที่เขาคอยส่องคอยมองคอยดูหาจังหวะหาเวลาหาโอกาสที่จะเข้าหาคุณให้ได้ เป็นพลังงานของ Eight of Cups ค่ะโอ้คุณคะเป็นพลังงานของรักเก่าคนเก่าที่เคยนะคะจบความสัมพันธ์และหันหลังให้กับความสัมพันธ์กันไปแล้วค่ะ คนคนนั้นเขาหาวิธีนะคะ คุณคิดนะที่จะหาวิธีเขาหาคุณค่ะ ตั้งแต่วันที่เขาจากคุณไปนะคะวันแรกก้าวแรกที่เขาจากคุณไปนะเขาก็คิดหาวิธีเข้าหาคุณแล้วค่ะนะคะต้องการที่จะกลับเข้ามา แต่ด้วยเหตุการณ์ณวันนั้นค่อนข้างที่จะเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงนะคะหรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องไปสะสางต้องไปจัดการก่อนก็ได้นะเขาอาจจะรอวันนะคะที่เขาสะสางปัญหาจัดการปัญหาที่เขามีอยู่อาจจะเป็นปัญหาชีวิตของเขาก็ได้ นะคะ ในเวลาที่เขาห่างจากคุณน่ะนะคะในเวลาที่เขาไปสะสางตัวเองหรือนะคะไป แก้ปัญหาตัวเองเขาก็ยังมองเห็นว่าคุณเป็นนะโชคดีของเขา ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่คุณกับเขาเคยรักกันเคยคบกันคุณก็เป็นคนรักที่ดีนะคะคุณก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดของเขาเช่นกันค่ะพลังงานของรักเก่าคนเก่าที่เคยเดินหันหลังให้กันนะคะอยากหมุนเวียนอยากหมุนวนกลับมาที่คุณอีกครั้งหนึ่งนะพลังงาน The Sun เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมเป็นคนที่มีคนรู้จักมากหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสื่อโซเชียลก็ได้ค่ะ นะคะเขาอาจจะมีชื่อเสียงในสายงานสายอาชีพของคุณนะคะเขาอาจจะไปเคลียร์ตัวเองบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าเขามีปัญหาบางอย่างอยู่เนาะอาจจะนำพานะทำให้คุณและเขาเสียชื่อเสียงก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเคลียร์ปัญหาตัวเองอยู่นะนะคนเก่ารักเก่าของคุณคนที่เขานะคะมีเสน่ห์คนที่เขามีชื่อเสียงเป็นคนที่คนรู้จักนะคะ คุณอาจจะดูว่าตอนนี้เขามีความสุขมากๆเขาไม่ได้สนใจคุณแล้วนะแต่ใดๆคนคนนี้เขานะคุณคิดถึงเรื่องของคุณตลอดเวลาเขาไม่เคยละวางจากคุณได้เลยนะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ Knight of Cups ค่ะเขาต้องการที่จะมาง้อคุณนะคะ คนคนนั้นเขาต้องการมาง้อคุณ ต้องการที่จะเคลียร์ใจกับคุณค่ะ นะคะ คุณคือพระอาทิตย์คุณคือแสงสว่างคุณคือสิ่งที่เขาต้องครุ่นคิดอยู่เสมอ นะ เขาน่าจะตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเขาอาจจะไปเคลียร์ตัวเองเสร็จในบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะกลับเข้ามาเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณก็ได้นะ ถ้าตอนนี้นะคะเขาทำอะไรอยู่เขาค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการทำแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ตัวเองเคลียร์งานเคลียร์ภาระหนี้สินนะเคลียร์ปัญหาต่างๆของตัวเองของตัวเขาอะ เขาค่อนข้างที่จะทำได้สำเร็จแล้วค่ะเร็วๆนี้คนคนนี้เขาตั้งใจที่จะกลับเข้ามานะคะเคลียร์ใจกับคุณเพราะเขาทนคิดถึงคุณนะคะแทบเสียสติไม่ได้แล้วอะนะคะบางครั้งเขาก็พยายามนะคะครองสติให้อยู่นะคะในเรื่องของการทำงาน นะให้สนใจโฟกัสให้มันถูกจุดเนาะแต่คุณก็เข้าไปวนเวียนทำให้เขานะคะหลุดสมาธิอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะพลังงานของคุณนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะเป็นพลังงานของ Three of Wands ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่นะคะ เอ่อกำลังจะรุ่งเรืองด้วยหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานนะคะเป็นคนที่กำลังจะขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานก็ได้นะคะ มีโอกาสในการทำงาน มีโอกาสในการพบปะและเจอผู้คนมากมายนะคะ พลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้อาจจะมีใครหลายๆคนนะคะ เข้ามาแจกขนมจีบให้กับคุณก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เป็นพลังงานของ Queen of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นเกี่ยวกับเรื่องความรักมากๆเลย ต่อให้มีใครเข้ามา คนคนนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณนะ เป็นคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขานะ ในตอนนี้เวลานี้นะ เมื่อก่อนเขาอาจจะนะไม่รู้ถึงความสำคัญของคุณ แต่เหมือนบทเรียนบางอย่างกำลังจะทำให้เขารู้ว่านะคุณนะเป็นคนที่ใจดีที่สุด คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ของเขา ซึ่งเขาไม่สามารถนะคะหาที่ไหนได้อีกแล้ว พลังงานไพ่ใบต่อไปค่ะ เป็นพลังงานของ Temperance คนคนนี้ต้องการที่จะเข้าหาคุณค่ะ นะคะเขาเปลี่ยนตัวเองไปเยอะมากๆเลยนะ เขาเปลี่ยนความรู้สึก เขาเปลี่ยนความนึกคิดนะ บางสิ่งบางอย่าง การที่เขาเคยเข้าใจคุณผิดด้วยนะ การที่เขาเคยปรับสบประมาทพลาดพลั้งนะ คิดไม่ดีกับคุณ ใช้คำพูดใช้วาจาที่ร้ายแรงทำให้คุณเจ็บอกเจ็บใจเสียใจ การกระทำของเขานะคะที่ทำให้คุณได้เจ็บใจเสียใจ นะคะเขารู้สึก นะว่าเขาโดนกระทำอยู่นะตอนนี้เวลานี้ค่ะ เขาไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาแสดงออกนะถ้าเขาแสดงออกให้คุณได้เห็นว่าเขามีความสุขมาก ในเวลานี้จุดนี้ในวันที่ไม่มีคุณ มันเป็นการเสแสร้งค่ะ นะในใจลึกๆคนคนนี้มีความทุกข์ในเรื่องของคุณ มีความทุกข์นะที่เคยทำไม่ดีกับคุณด้วยค่ะ ถ้าเขานะ ไม่ได้คุยกับคุณไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณนะ เหมือนเขาจะมันจะหนักขึ้นในทุกๆวันนะเขารู้สึกอย่างนั้นนะคะเขาต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างค่ะ เขาต้องการที่จะเข้ามาหาคุณ เขาต้องการที่ take action เข้าหาคุณนะ เออเขาอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณค่ะนะบางสิ่งบางอย่าง มีสิ่งที่เขาอยากจะพูด เขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของเด็กถ้วยนะอืมอีกแล้วค่ะ มีเรื่องที่จะสารภาพกับคุณ มีความในใจที่จะสารภาพกับคุณสำนึกผิดไหมสำนึกผิดนะ และตอนนี้เวลานี้เขากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ค่ะกำลังที่จะนะคะฝึกพูด ฝึกทำบางสิ่งบางอย่างไหมทบทวนบางสิ่งบางอย่างไหมนะ เขาฝึกที่จะพูดอะไรกับคุณ อธิบายอะไรกับคุณบางสิ่งบางอย่าง และหาวิธีที่จะเข้าหาคุณนะ คนคนนี้เขาส่องมองคุณเขาดูคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ นะ เขาไม่เคยละสายตาจากคุณเลยนะ จากความที่คิดถึงเฉยๆอ่ะมันต้องอย่างน้อยๆได้ดูรูปคุณนะก็อาจจะเซฟรูปคุณเอาไว้ดูก็ได้นะโอ้นะก็อาจจะดูรูปคุณในสื่อโซเชียลออนไลน์นั่นแหละ พลังงานของ King of Swords World นะมีความกล้าขึ้นมาแล้วนะ อืมคนคนนี้มีความกล้านะคะมีความหนักแน่น คนอีโก้สูงนะ มีความหนักแน่นบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขายังอยู่ในเส้นทางแห่งการเลือก เลือกอะไรไม่บอกขอดูนิดนึงนะ ขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ King of Pentacles เขาปรารถนานะคะที่จะพูดคุย ปรารถนาที่จะทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ มีความกล้าหาญบางสิ่งบางอย่าง Knight of Swords นะคะ คนคนนี้กำลังรวบรวมความกล้าที่จะเข้าหาคุณ พลังงานของ King of Pentacles โหนะ มีแผนการ มีแผนการนะคะ คนคนนี้มีแผนการที่หนักแน่นมากๆนะคะ แล้วก็ Page of Wands ค่ะ เขาออกเดินทางนะ เขา take action เขาอยากเข้าหาคุณอย่างแน่นอน พลังงานณตอนนี้เวลานี้คนคนนี้มีความมุ่งมั่นที่จะเคลียร์ปัญหา เคลียร์ใจบางสิ่งบางอย่าง อยากจะพูดความในใจกับคุณค่ะ เขาไม่สามารถที่จะทนครุ่นคิดถึงคุณในพื้นที่ของเขาในจุดที่เขาอยู่ตอนนี้ได้แล้ว มันทรมานเหลือเกินนะคะ สิ่งเดียวที่จะปลดปล่อยเขานะคะ ให้เขาเป็นคนปกตินะคะ ที่ที่แบบเออนะคะ หลุดออกจากบ่วงกรรมนี้ได้นะคือการที่ต้องเข้ามาคุยกับคุณค่ะ ต้องการ take action นะคะ เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เกินนะ ไม่เกินธันวาปีนี้ เร็วสุดภายในนะหนึ่งเดือน หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบ นะคะและไม่เกินปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่เกินห้าวันสิบวันจากนี้ก็ได้นะ ถ้าเร็วที่สุดนะคะ คนคนนี้เขาจะมาเคลียร์ใจและพูดคุยกับคุณอย่างแน่นอน ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนะ คนคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ยังมีความคิดความรู้สึกที่ดีกับคุณ แต่เขายังไม่กล้าพูดคำว่ารักณจุดนี้นะ เออ มันเป็นความรู้สึกผิดมากกว่า มันเป็นความแบบอยากแก้ไขความผิดพลาด อยากอธิบายบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเขาได้รับความทุกข์ใดๆ เขาก็อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า เออ ผลของการกระทำเวรกรรมที่เขาเคยทำกับคุณนั้นนะคะ มันได้เกิดขึ้นกับเขาจริงๆแล้วนะ นะ ขอเปิดนะคะ กันความคิดเขาอีกห้าใบนะ คนคนนี้ส่องมองนะ และปรารถนาที่จะเข้าหาคุณค่ะ พลังงานของ The World นะ คุณคือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณคือคุณคือคนเดียวนะคะที่เขาอยากเข้าหา มีพลังงานของคนที่อยากจะขอโอกาสนะคะ ขอการเริ่มต้นใหม่จากคุณนะคะ King of Cup เขามาเพื่อง้อคุณนะ คนคนนี้ อืมนะคะ พลังงานของ Three of Pentacles ค่ะ เขานะไม่ต้องการยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะนะ พลังงานอีกไพ่อีกห้าใบ สุดท้ายที่หมอเปิดให้คุณนะ เขาไม่ได้ต้องการยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลยค่ะ เขาพยายามที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ โดยการที่เข้ามาสำนึกผิดรู้สึกผิดค่ะ เพราะตลอดเวลาที่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันนะคะ คุณไปวนเวียนอยู่ในสมองและความรู้สึกของเขาอยู่เสมอ และเขาคนนั้นก็เฝ้ามองคุณอยู่เสมอด้วยค่ะ บางครั้งอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ เขาครุ่นคิดถึงคุณทั้งเรื่องความรักเอ่ยความเจ็บปวดที่เขาเคยมอบให้คุณเอ่ยนะคะ มันประเดประดัง บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยฉันต้องเสียสติอย่างแน่นอนนะคะ จิตใจของเขาปล่อยให้ล่องลอยมาหาคุณอยู่บ่อยครั้งนะคะ เขายังไม่ต้องการจบความสัมพันธ์นะ เขาต้องการที่จะสร้างสรรค์สานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ต้องการที่จะเป็นแฟนคุณ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวสร้างอนาคตอะไรที่เขาเคยนะคะ ขายฝันให้กับคุณ เขาต้องการที่จะมาทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงด้วยนะคะอ่าเร็วสุดภายใน ห้า วัน สิบ วันนะคะหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบหรือภายใน หนึ่ง เดือนไม่เกินธันวาปีนี้ คนคนนี้จะเข้ามาสารภาพความรู้สึกกับคุณค่ะ เขาทนเสียสตินะคะกับการคิดถึงคุณไม่ไหวแล้ว เขาทนเสียสตินะคะกับการนะที่เขาเคยเก็บงำความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มีต่อคุณไม่ไหวแล้วนะ คนคนนี้มีการ take action นะคะรวดเร็ว นะคะรวดเร็วอย่างแน่นอน เขาอาจจะเข้ามาประชิดตัวตนของคุณนะทางเพื่อนของคุณ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณและเขานะคะนับถือหรือนะคนที่คุณกับเขารู้จักร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะ เรามาดูนะคะความคิดความรู้สึกจากเขานะคะผ่านไพ่ Unlock Your Heart Message ถ้าเขาอยากจะกลั่นกรองนะความรู้สึกครั้งนี้เป็นคำพูดให้กับคุณได้ เขาอยากจะพูดกับคุณว่าอย่างไรนะมาดูกันค่ะ ความรู้สึกของเขาเขาอยากจะบอกคุณว่า คุณทำให้ฉันผิดหวังเฮ้ยคุณไปทำอะไรให้เขาผิดหวังคะเออนะเขาบอกว่าคุณทำให้เขาผิดหวังนะ ฉันรอคอยคุณอยู่ตรงนี้ตลอดมาอ๋อคนคนนี้เขาคุณคิดอยากให้คุณเข้าหาเขาเช่นกันนะแต่ใดๆนะคุณไม่ได้เข้าหาเขาคุณไม่ได้วิ่งตามเขาแล้วค่ะนะคะเขารอคุณจนเขาคิดมากเขารอคุณจนเขาเสียสตินั่นเองนะคะคุณทำให้เขาผิดหวังนะคะเขารอคุณแต่คุณนะคะไม่ได้วิ่งไล่ตามเขาคุณไม่มีการ take action คุณไม่ได้สนใจเขาแล้วความนิ่งเฉยของคุณการไม่ไล่ตามนะคะมันทำให้เขาผิดหวังแต่ใดๆนะคะการกระทำของคุณในครั้งนี้ก็ให้บทเรียนที่ดีกับเขาอย่างมากเลยนะเขาได้เห็นคุณค่าในความเป็นคุณมากขึ้นค่ะ ฉันไม่มีวันปล่อยคุณไปแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดนะเขาบอกว่าเขาไม่มีคุณเขาไม่มีวันปล่อยคุณไปหรอกนะไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใดนะคุณก็ต้องเป็นของเขานะคนคนนี้ไม่มีทางที่จะปล่อยมือจากคุณไปอย่างง่ายดายค่ะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณโปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รักนะคะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะเพียงแค่ขอให้คุณนะคะอยู่เคียงข้างเขานะเขาอยากเรียกคุณว่าที่รักด้วยค่ะที่รักที่รัก ฉันอยากรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะเขาอยากรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่เหมือนดั่งที่คุณนะคะก็อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้แหละแม่หมอบอกแล้วใช่ไหมนะคะว่าใจของคุณและเขามันค่อนข้างตรงกันค่ะคุณมีจิตบางสิ่งบางอย่างที่ผูกพันนะใจตรงกันต่างคนก็ต่างอยากรู้นะคะว่าอีกฝ่ายกำลังทำอะไรอยู่เช่นกันนะคะ คุณไม่รู้หรือว่าคุณคือทุกอย่างสำหรับฉันคุณรู้หรือไม่คะว่าคุณนะคือความรักคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาคุณมีค่าและมีความสำคัญสำหรับเขามากฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณมากและอยากโทรหาคุณในทุกๆวันคนคนนั้นเขาอยากได้ยินเสียงคุณนะคุณมีแรงดึงดูดทำให้เขานะอยากโทรหาคุณในทุกๆวัน บล็อกกันหรือเปล่าคะนะ ถ้าคุณรักฉันช่วยบอกให้ฉันรู้ที แต่ถ้าไม่รักก็จงปล่อยฉันไปนะ คนคนนี้เขาอะนะหยุดในความคิดถึงคุณไม่ได้ จนเขารู้สึกว่านะ มันปล่อยจากคุณไม่ได้ เขาอยากรู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ฉันจะไม่มีทางปล่อยคุณไปเลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้คนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยคุณไปเลยนะคะ เขาคุณคิดถึงเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลาจนแทบเสียสตินะคะ เขาปล่อยให้จิตใจของเขาล่องลอยมาที่คุณอยู่เสมอๆในทุกๆวันนะคะ และข้อความทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาส่งให้คุณนะ เขาต้องการที่มีคุณอยู่นะ แล้วคุณล่ะจะให้โอกาสเขาไหม คุณต้องตัดสินใจเอง ถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้นะ อย่าลืมจ่ายค่าครูแม่หมอด้วยนะคะ คุณจะฟังแล้วมันนิ่งเฉยไม่ได้นะ การจ่ายค่าครูแม่หมอนะ จะเป็นการรับพลังงานที่ดีมากๆค่ะ จ่ายค่าครูด้วยการกดติดตามแม่หมอนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกัน แล้วคุณก็รับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยนะคะ การติดต่อดูดวงกับแม่หมอนะ แม่หมอมี ไอ ดี ให้คุณด้านบนนะคะ อืมนะใส่ ไอ ดี มนนาทารอตนะคะ ตัวเล็กทั้งหมด แล้วก็นะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะ ว่าต้องการดูดวงทราบค่าครูนะ อย่าเพียงแค่ทักครับทักค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะ แม่หมอไม่สามารถรู้ใจคุณได้นะคะ ขอบคุณที่คุณฟังมาถึงจุดนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณและ ถึงแม้จะมีคนมาแจกขนมจีบให้กับคุณใดๆคุณก็เป็นคนที่นะคะรักมั่นคนคนเดิมอยู่นะถ้าคุณยังมีใจให้กับใครคนหนึ่งอยู่ คุณไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ได้อย่างแน่นอนค่ะนะพลังงานของคนที่รักใครแล้วรักจริงนะคะฝังรากลึกเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ กว่าจะตัดใจจากใครคุณตัดใจยากมากเนาะรักรักยากรักแล้วรักมั่นคงนะตัดใจยังยากอีกนะคะ ต่อให้เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดนะต่อให้เขาเคยไม่สนใจไม่แยแสคุณแต่ใดๆนะในใจลึกๆคุณก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะเป็นพลังงานของคนที่นะคะ รักเขาแต่จะให้วิ่งตามเขาก็ไม่ใช่ ไม่ใช่จุดยืนของคุณค่ะ ต่อให้รักมากแค่ไหนก็ขอนะคะรักศักดิ์ศรีของตัวเองมากกว่าคุณกลับคุณหันกลับมารักตัวเองมากกว่าให้คุณค่ากับตัวเองมากกว่านะคะเป็นพลังงานของคนที่มีสติมากๆนะนะคะอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีความสุขนะคะก็แค่เดินออกมานะอยู่ตรงไหนแล้วเขาด้อยค่าเรานะคะก็เดินออกมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองค่ะวันนี้ตอนนี้คุณดูสง่างามและเป็นคนที่ทรงคุณค่ามากๆนะคะคุณอาจจะนะคะสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานเป็นคนที่มีเรื่องการเงินดีนะคะบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงินและชีวิตส่วนตัวได้ดีมากๆค่ะ นะคะมีฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะด้วยเป็นคนที่รู้จักเก็บรู้จักใช้นะเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็เก็บเงินเก่งด้วยก็ได้นะคะพลังงานของคนที่เก็บนะคะความรู้สึกเดิมๆเอาไว้นะแต่ใดๆเลยก็ขอทำหน้าที่ในการนะหาเงินนะสร้างงานสร้างอนาคตด้วยเช่นกันนะพลังงานของคุณชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร ไพ่ใบต่อไปพลังงานของ Six of Wands ค่ะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ การงานที่คุณทำจะทำให้คุณมีชื่อเสียงในเรื่องสายงานสายอาชีพของคุณค่ะ จะได้รับการสนับสนุนยกย่องนะ ถ้าในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณรอความรักนะคะ คนรักที่เขาจะมามาแสดงตัวกับคุณ คนที่คุณคิดถึงอยู่ณตอนนี้นะคะ เขากำลังที่จะเดินทางมาหาคุณเช่นกันแล้วนะ ถ้าเป็นพลังงานของคนที่คิดถึงคนที่คุณรักอยู่ คนในใจของคุณอาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะ เป็นคนที่คุณกับเขาเคยนะคะ พูดคุยกันเคยเอ่อ ทักกันคุยกันในแชทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นคนที่คบคุยกันเป็นแฟนกัน หรือเป็นสามีภรรยาเก่าอย่างเงี้ยอืมคุณยังฝังใจกับใครคนหนึ่งอยู่นะคะ คุณอาจจะรอคอยนะคะการเดินทางมาของเขาคนคนนั้นเขากำลังที่จะมีการติดต่อและ take action มาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ เขาก็ทนเสียสติไม่ไหวแล้วนะคะ เขาก็ทนแบบว่าจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่ไหวละ เพราะใจมันลอยละล่องมาหาคุณอยู่เสมอ นะตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อยู่ในจุดยืนที่ดี อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างมั่นคง มีความมั่นคงในนะชีวิต การเงินการงานดีค่ะ เป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากที่จะนะครอบครองและไขว่คว้าคุณนะไปเป็นคนรักของเขาเช่นกันนะ อืม แต่พลังงานของคุณก็ไม่เปิดใจง่ายๆนะ คิดถึงคนเก่านะคะรักคนเก่าอยู่เนาะ พลังงานของ judgment นะคะ คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างนะแม่หมอขอเปิดพลังงานไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ พลังงานของ Devil เนาะอืม คุณรู้ไหมถ้าคุณยังคิดถึงคุณคนเดิมอยู่ คนคนเดิมอยู่นะคะ เพราะอะไรเหมือนพลังงานของคุณและเขามันยังผูกมัดกัน เพราะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา คิดถึงและปล่อยใจให้มันล่องลอยมาหาคุณอยู่เสมอ เหมือนจิตของคุณมันยังผูกพันกันอยู่นะ มันเป็น The Devil อะนะคะมันยังมีความผูกพัน มันยังมีความลุ่มหลง มันยังมีความหลงไหล มันมีความรักความชอบ มีความเสน่หากันที่เหลือล้นมากๆเลย และตัวตนของคุณก็เป็นพลังงานที่ดึงดูดให้เขาคิดถึง ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณเลิกกับเขามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ห่างไกลกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ บางคนมากกว่าหก หกเดือนด้วยซ้ำนะ แต่ทำไมใจคุณยังคิดถึงเขา เพราะคนคนนั้นเขาไม่เคยละวางในเรื่องของคุณได้เลย เขาไม่เคยที่จะเลิกคิดถึงและคุณคิดถึงเรื่องของคุณได้เลยค่ะ จิตใจบางสิ่งบางอย่างของคุณและเขามันผูกกัน คนคนนั้นสุขคิดถึงคุณ มีความสุขคิดถึงคุณ มีความทุกข์ก็คิดถึงคุณค่ะ นะคะ เขาอะปล่อยให้สติของเขามันหลุดมาอยู่ที่คุณอยู่บ่อยๆนะต่อให้คุณตัดสินใจ judgment จะลืมคนคนนี้ยุติความสัมพันธ์ไม่อยากผูกพันไม่อยากคิดถึง แต่นะบางทีตอนเช้าตื่นขึ้นมานึกถึงคนคนนี้เป็นคนแรกนะชื่อเขาลอยมาหน้าเขาลอยมานะคะเพราะว่าเขาส่งนะคะพลังมาถึงคุณนี่แหละเขาส่งความคิดถึงนะคะมันมีจิตที่ผูกพันคุณกับเขามันมีความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นกันมากๆนะคะอาจจะเป็นเพราะเวรกรรมที่มันยังสลุดกันยังสลัดกันไม่เสร็จก็ได้นะเวรกรรมที่มันยังตัดไม่จบสายสัมพันธ์ที่มันตัดไม่จบนะคะ Devil เกิดขึ้นนะคุณยังมี บ่วงมีโซ่บางอย่างที่มันคล้องกันอยู่นะทำไมแม่หมอไม่พูดว่าด้ายแดงล่ะคะ <laughs> นะเพราะว่ามันไม่ใช่นะมันมีถ้าคนที่มีกรรมบางคนที่ว่ามีกรรมร่วมกันอยู่มันยังไม่ตัดขาดกรรมร่วมกันค่ะ ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดคนคนนั้นเขาจะทุกข์ทรมานนะคิดถึงคุณนะจนเสียสตินะจิตมันจะหลุดมาที่คุณอยู่บ่อยๆถ้าเขาไม่ได้พูดบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณถ้าคุณบอกว่าคุณตัดใจจากเขาได้แล้วนะคะแต่มันยังมีความคิดถึงมันมีอะไรที่แบบว่าเรื่องของเขาเข้ามาในหัวของคุณอดีตเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะความดีเอ่ยความร้ายกาจเอ่ยความรักเอ่ยความทุกข์เอ่ยมันเข้ามาให้คุณได้ทบทวนให้คุณได้คิดอยู่เสมอๆนะมันเป็นพลังงานที่เขาส่งมาและมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ได้ตัดมันยังไม่ได้เคลียร์ด้วยค่ะ นะคะคนคนนั้นเขาต้องการที่จะเคลียร์บางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างคุณอยู่ด้วยนะ นะอยากที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้เวลานี้ต่อให้เขาจะแสดงตัวว่าเขามีความสุขในจุดยืนของเขาในพื้นที่ของเขาใดๆเลยเป็นคนที่ยิ้มแห้งมากๆยิ้มเฟื่อนมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่ารอยยิ้มที่มันปนไปด้วยใจที่เป็นทุกข์นั้นคือเขาค่ะทุกข์ที่คิดถึงคุณทุกที่นะคะ จิตมันไปหาคุณเสมอเขาปล่อยจิตให้ล่องลอยมาหาคุณเสมอนะคะดูซิว่าคนคนนี้เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อไปนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของคุณและเขาค่อนข้างตรงนะคะมาดูความคิดความรู้สึกนะที่เขามีต่อคุณนะเวลานี้ตอนนี้เป็นอย่างไร อ่า ความคิดความรู้สึกถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้คุณน่าจะรู้แล้วนะว่าเขาคนนั้นเป็นใครขอให้คุณนึกถึงชื่อเขาได้เลยค่ะขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาแล้วมาดูความคิดนะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเวลานี้ตอนนี้นะเขาคิดแล้วเขารู้สึกอย่างไร เป็นพลังงานของนะคะ Five of Pentacles โดดเดี่ยวมากๆค่ะในวันที่ไม่มีคุณคิดถึงมากๆนะ มองหน้าต่างคิดถึงคุณนะตัวแทนของคุณอาจจะเป็นพระจันทร์เป็นดวงจันทร์ก็ได้นะนะโหยหาโหยหาอดีตคิดถึงอดีตคิดถึงคุณงามความดีที่คุณทำให้ แม้แต่กระทั่งความดีหรือความ เลวร้ายที่เขามอบให้กับคุณก็ได้นะความเจ็บปวดที่เขามอบให้กับคุณก็ได้นะคนคนนี้มันวกวนค่ะนะใจคิดถึงอยากมาหาแต่ก็มีความละอายแก่ใจที่เคยทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีกับคุณละอายแก่ใจที่เขาเคยทำเรื่องที่นะ ทุกข์ใจให้กับคุณก็ได้นะ ถ้าคนคนนี้นะคะเป็นผู้ชายแล้วเขาเอาเปรียบคุณที่เป็นผู้หญิงเขาละอายแก่ใจมากๆเลยค่ะเขาอาจจะเคยพึ่งพาคุณในเรื่องของการเงินอยู่บ่อยๆก็ได้นะคุณคอย support เขาในเรื่องการดูแลการเงินเขาก็ได้ค่ะในวันนี้ที่เขาไม่มีคุณเขารู้สึกขาดแคลนนะ ในเรื่องการเงินขัดสนนะแล้วก็โดดเดี่ยวมากๆเนาะเมื่อก่อนถ้าเขามีปัญหานะเขาอาจจะเคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณก็ได้นะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะหรือบางทีคนคนนี้อาจจะนะคะติดในเรื่องของเงินกับคุณอยู่ก็ได้นะติดหนี้ติดสินกับคุณอยู่ไหมนะคะเออเคยโกงเงินคุณหรือเปล่านะไปโดยที่ยังไม่ได้สะสางเกี่ยวกับหนี้สินบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้นะมันเป็นตาบาปให้กับเขาค่ะถ้าเขาเป็นเช่นนั้นนะมันเป็นตาบาปที่เขาต้องแก้ไขค่ะ นะคะ กรรมบางสิ่งบางอย่างมันตัดได้ด้วยกันนะให้อภัยบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องได้รับการชดใช้ชดเชยนะถ้าโดยเฉพาะในเรื่องการเงินถ้าเขาเคยโกงเงินคุณไปขโมยเงินคุณไปนะเพื่อไปเสพสุขกับคนอื่นคนใหม่อย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ชดใช้คุณในจุดนี้มันจะเป็นเวรกรรมที่ผูกติดเขาไปอยู่ตลอดเวลาทำให้เขาไม่เป็นสุขค่ะทำให้เขานะคะผิดบาปในสิ่งที่เขาทำนะแล้วก็รู้สึกในความผิดมันเป็นนรกในใจตกนรกทั้งเป็นณวันนี้ตอนนี้นะคะแม่หมอบอกคุณเลยว่าเวรกรรมมันตามเขามันหลอกหลอนเขาบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะมันไปหลอกหลอนเขาจนทำให้เขาแทบเสียสติ นะสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เขาอยากจะขอโทษขออภัยอยากชดเชยอยากชดใช้ในความผิดที่เขาเคยทำต่อคุณนะถ้าเขาไม่ได้สะสางเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนเวรกรรมนี้นะจะตามหลอกหลอนเขาตลอดไปทำให้เขาเป็นคนเสียสติได้จริงๆนะคะ คนที่ทำกรรมกับคนคนหนึ่งที่รักจริงนะคนคนหนึ่งที่บริสุทธิ์ใจในเรื่องของความรักแต่เขาเข้ามาหลอกลวงคุณนะคะให้ความหวังวาดความฝันให้กับคุณนะณเวลานี้ตอนนี้คนคนนั้นกำลังรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆความผิดนะคะที่เขาเคยทำกับคุณ สิ่งที่ไม่ดีที่เขาเคยมอบให้กับคุณ มันยังนะคะตามหลอกหลอนใจเขาอยู่นะ พลังงานของนะคะ Ten of Pentacles ค่ะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดคุณเป็นครอบครัวที่ดีที่สุดคุณนะคะคอย support เขาในทุกๆเรื่อง ถ้าคนคนนั้นเคยนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินคุณอาจจะเคยช่วยเขาเรื่องการเงินก็ได้นะ แต่เขานะเลิกกับคุณไปหรือยุติความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ไปพร้อมกับนะคะไม่ได้เคลียร์ในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือพลังงานที่หนึ่ง พลังงานที่สองมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างคาใจนะคะคุณและเขาอยู่ค่ะ คนคนนี้กับคุณและเขาเคยรักกันมากเขาเคยรักคุณคุณเคยรักเขาคุณเคยไว้ใจเขานะคะ support ดูแล นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุณให้ใจเขาเยอะเนาะ เขาสูญเสียคุณเขาสูญเสียสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดไปในความคิดเขาณตอนนี้เวลานี้